เจริญพร ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ จะพูดถึงเรื่อง ความจริงปลอมๆ ถ้าลองสังเกตดูก็จะเห็น บ่อยครั้ง เราไม่ได้สื่อสารหรือแสดงออกในแบบที่มันเป็นจริงจริงๆ ในการใช้ชีวิต ในการทำงาน หรือในการ ประกาศในการพูดอะไรบางอย่าง ให้ผู้คนได้รับรู้สิ่งที่เราคิด สิ่งที่เรา สนใจ สิ่งที่เราตั้งใจ มันกลายเป็น ภาพลวงตา ที่เราอาจจะพยายามทำให้คนอื่น เห็นเราในมุมดีๆ ในสภาพที่ น่าประทับใจ ซึ่งบางทีก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะ เพราะว่า เราแต่ละคนก็อยากให้เป็น ที่ประทับใจ คือให้ตัวเองดูดีในสายตาผู้คน เราจะสังเกตได้ว่า จากท่าทีทำนองนั้นน่ะทำให้เราใช้เครื่องสำอาง เรามีการ ใช้เครื่องแต่งตัว เพื่อ ประดับตกแต่ง หรือดูแลสภาพ ของเราให้ดูดี ให้เหมาะ ให้น่าประทับใจ ยิ่งไปกว่านั้นก็คืออาจจะเป็นการศัลยกรรม ตัดนู่นแต่งนี่ เพิ่มตรงนู้นตรงนี้ให้มันดีขึ้นกว่าเดิม นั่นก็เป็นอีก ช่องทางหนึ่งหรือวิธีการหนึ่งที่ทำให้ เราห่างไกลจากคนที่เราเคยเป็น ซึ่งบางครั้งก็จะเป็นผลดีต่อ เรา ต่อสายตาผู้คนที่มีต่อเรา ยิ่งกว่านั้นก็จะมี แอปพลิเคชัน ต่างๆที่ใช้ในสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์ก หรือแม้กระทั่งเรา ถ่ายภาพต่างๆก็สามารถจะปรับแต่งภาพเหล่านั้น ออกมาให้ ดูดีให้น่าประทับใจ เพราะฉะนั้นภาพที่สื่อมาใน พื้นที่ส่วนรวมอย่าง โซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ย เราจะเห็นภาพที่มีการตกแต่งแล้วมากมาย ไม่ว่าจะมีการ ใช้เครื่องสำอาง การแต่งตัว มุมกล้องในการถ่าย รวมถึงเจ้าตัวอาจจะมีการศัลยกรรมต่างๆ แล้วก็ปรับแต่งด้วยแอปพลิเคชันอย่างนู้นอย่างนี้ ให้ ดีให้เด่น ให้โดน ให้น่าประทับใจยิ่งกว่าที่เป็นๆ หมายถึงให้ดียิ่งกว่า ก่อนหน้า นั่นก็เป็นเรื่องที่ เราทำกัน จนดูเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เราพยายามจะบอกให้คนอื่น ให้รับรู้ ว่าเราน่าประทับใจ เรามีความน่าสนใจตรงจุดไหน ยิ่งกว่านั้นเราก็มีการตกแต่งคำพูด การสื่อสารบางอย่างออกไป ด้วยวาจา ด้วยการเขียน ไม่ว่าในโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือในชีวิตจริงก็แล้วแต่ เราเลือกคำพูดบางคำ ที่มั่นใจหรือเชื่อว่า พูดแล้วมันจะทำให้เรา ดูดี ให้น่าประทับใจ หรือเป็นที่ถูกอกถูกใจของผู้รับฟัง นั่นเป็นการกระทำที่เราคุ้นเคยแล้วมองว่าเป็นเรื่องปกติ ถ้ามันเป็นเรื่องที่ทำให้จะลงใจ เป็นเรื่องทำให้ชีวิตจิตใจของผู้ที่รับรู้นั้นดีงามขึ้น หรือมีความสุขยิ่งขึ้น เข้าใจอะไรใหม่ๆ ที่มากกว่าเดิมขึ้น ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีงาม แต่บ่อยครั้ง มันก็จะพลาดไปจากจุดนี้เนาะ มันทำให้คนน่ะเข้าใจผิด ให้เข้าใจ ไปตาม คนที่สื่อออกมาเนี่ย เช่น เราจะเห็นได้ ง่ายๆว่าบ่อยครั้งเราไปเจอหน้าคนนั้นจริงๆเนี่ย กับหน้าที่อยู่ในโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยมันไม่ใช่ หรือ ใครที่เราคิดว่าเขาดีน่าประทับใจมีนิสัยหรือมีพฤติกรรมที่เหมาะสม พอคบหา อยู่ใกล้ชิดกันแล้วเนี่ยถึงได้รู้ว่าธาตุแท้ หรือ พื้นฐานจิตใจเป็นคนแบบไหน มันก็แสดงออกมา ก็คือเราใช้ การ ปลอมแบบเนี้ย มาสร้างโลก อีกโลกหนึ่ง เป็นโลกเสมือนจริง ไม่ว่าจะผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือ ในชีวิตจริงก็แล้วแต่เราสร้างออกมา ทำให้คุณเห็นว่าอ๋อคนนี้เป็นแบบนี้นะ ให้เข้าใจแบบนั้น ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะ ถ้าถ้าสิ่งที่ เอ่อ เป็นจริงกับสิ่งที่แสดงออกมันมีความห่างกันไม่มาก แต่บางทีมันห่างกันอย่างสุดขั้ว จนกระทั่งกลายเป็นการหลอกลวงไป ยกตัวอย่างเช่นบางคนอาจจะถ่ายรูป ของตัวเองแล้วไม่ประทับใจ ก็มีการตกแต่งจนดูดีจนเกินจำเป็น หรือ ดูดีมากเกินไป จนคนที่เห็นเนี่ยประทับใจแบบสุดๆ บ่อยครั้งเราอาจจะเห็นบางคนเอาภาพคนอื่นมาลงด้วยซ้ำไป เพื่อให้ ภาพตัวเอง หรือให้คนอื่นเข้าใจว่าภาพตัวเองนั้น น่าประทับใจ ก็เริ่มจะกลายเป็นการหลอกลวง และเมื่อคนมาปฏิสัมพันธ์ มาขอเป็นเพื่อน มาทักทาย มาพูดมาคุย เขาก็เข้าใจว่าเขาได้คุยกับคนที่มีรูปร่างหน้าตาหรือพฤติกรรมที่น่าประทับใจ บางทีก็ติดใน สถานภาพใช่ไหม เห็นว่าร่ำรวย ดูดี มีชื่อเสียง ได้รับการยอมรับต่างๆ นั่นก็เป็นการปลอมขึ้นมา เป็นความจริงที่เราพยายามปลอมให้คนอื่นเขาหลงเชื่อว่าเราเป็นแบบนั้น ถ้าเราทำแบบนั้นเนี่ย ด้วยเจตนาที่ไม่ซื่อ หวังให้เขา หลงเชื่อ แล้วเพื่อจะได้หลอกลวง ปอกลอก ช่วงใช้ หรือปั่นหัวเล่น ให้กลายเป็นตัวตลก ให้กลายเป็นเหยื่อ หรือให้กลายเป็น จิ้งหรีด ที่ จะปั่นหัวให้ไปชนกับตัวนั้นชนกับตัวนี้อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ มันเกิดขึ้นในสังคมเราบ่อยๆ บางคนต้องเสียเงินเสียทองเพราะเห็นแก่รูปร่างหน้าตาของคนที่ตัวเองได้คุยด้วย ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก โดยที่ไม่เคยเห็นหน้าด้วยซ้ำไป ถูกหลอก เพราะ เพราะว่าพอประทับใจชอบหรือหลงรักแล้วเนี่ย ก็ยอมทุ่มเทยอมสละให้ อาจจะเพราะว่าเขาสวยเป็นพิเศษ เขาหล่อเป็นพิเศษ เขาน่าประทับใจอย่างนู้นอย่างนี้ ทั้งที่ในความเป็นจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่ง การที่เราหลอกลวงคนอื่น ถือว่าเลวร้ายแล้วเนี่ย การหลอกตัวเองยิ่งจะเลวร้ายยิ่งกว่าอีก ที่หลอกตัวเอง เสแสร้งว่าเราเป็นแบบนั้นแบบนี้จนกระทั่งเราหลงเชื่อว่ามันเป็นความจริง เราเลยลืมที่จะพัฒนาคุณภาพข้างใน ให้ตัวเองได้ เป็นในแบบที่ งดงาม จากข้างใน เพราะคุณค่าที่แท้ที่ทำให้เราเป็นสุขได้ สงบใจได้ เข้มแข็งได้ คือคุณค่าข้างใน ไม่ใช่ข้างนอก คุณค่าข้างนอกเราทำเพื่อให้คนอื่นประทับใจ เราทำเพื่อให้โอกาสบางอย่าง เราทำเพื่อให้ เรารู้สึกดีภูมิใจในตัวเอง แต่มันอยู่กับเราไม่ตลอดหรอก ถ้าเราไม่ได้พัฒนาคุณค่าข้างใน ไม่พัฒนาตัวเองให้ งดงามด้วยคุณธรรมประการต่างๆ ไม่พัฒนาตัวเองได้ ฉลาดได้เข้าใจ อะไรลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพราะคุณค่าข้างในที่เราควรฝึกควรปรับควรแก้หรือควรพัฒนานั้น เป็นเรื่องสำคัญ และมันจะท้อนออกมาข้างนอก ถ้าข้างในเราไม่มีความสุข แต่เราเสแสร้งว่าเป็น ความสุข ข้างในเราไม่มีความอดทน แต่เราเสแสร้งว่าเราอดทน คนที่ถูกหลอกหนักสุดก็คือตัวเราเอง เราอาจจะบอกว่าโอ้เราหลอกเขาได้ เราเก่งเราฉลาด แต่ไม่ เราจะเกิดความสับสนในใจตัวเอง แล้วเราก็หลงเชื่อว่าวิธีการแบบนั้นมันใช้การได้ แล้วก็หลงไปว่าวิธีการนั้นไม่มีผลเสียอะไร สุดท้ายด้วยการเสแสร้งและหลอกลวงที่เราทำเป็นประจำนั่นแหละ ทำร้ายจิตใจเรา ทำให้เราเป็นทุกข์ ทำให้เราสับสน ทำให้เราชิงชังตัวเอง ทำให้เราหาทางออกจากตรงนั้นได้ยาก เราเสพติดการปลอม เราเสพติดการเสแสร้ง ถ้าวันไหนไม่ได้ปลอมไม่ได้เสแสร้ง เรารู้สึกขาดความมั่นใจ ขาดความภูมิใจ ขาดความสงบสุขในใจ นั่นน่ะปัญหา เพราะนั้นเนี่ย ไม่ว่าท่านจะ ปลอมกันบ่อยแค่ไหน มากแค่ไหน นั่นเป็นส่วนหนึ่ง แต่ถ้าสิ่งที่ท่านพยายามปลอมนั้น เป็นสิ่งที่สามารถฝึกได้พัฒนาได้ ปรับเปลี่ยนจากข้างในได้ ทำมันเถอะ เราไม่จำเป็นต้องปลอมเป็นคนดี เราฝึกตัวเองเป็นคนดี เราไม่จำเป็นต้องปลอมเป็นคนน่ารัก เราฝึกตัวเองจากข้างในเป็นคนน่ารัก เราไม่เราไม่จำเป็นต้องปลอมให้ตัวเองเป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อ เราฝึกตัวเองจากข้างในให้เป็นคนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อ อย่างนี้เป็นต้น เราสามารถงดงามได้จากข้างใน และนั่นแหละ คือความจริง ที่พัฒนาได้ ความจริงที่สามารถเป็นได้ และควรเป็นอย่างยิ่ง ขอเจริญพร